สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับโลกินั่นเองนะครับผมซีรีส์ของ Disney และ Marvel ที่ทุกคนรอคอยนะครับ บอกกันเลยว่าอยากดูยิ่งกว่าหนังอีกพูดตรงๆสารภาพเลยคือผมอะเป็นแฟนคลับตัวละครโลกิมากๆนะครับแล้วมันเท่มากจริงๆ ยิ่งตัวอย่างออกมาแล้วเนี่ยยิ่งเพิ่มความอยากดูคูณสิบเลยนะครับผมเพราะว่าตัวอย่างนี้เจ๋งมากๆ หลายๆคนเนี่ยผมมั่นใจว่าดูแล้วก็คงจะคิดว่าเจ๋ง แต่หลายๆคนผมเชื่อเลยนะ ว่าเข้าใจไม่หมดแน่นอนนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาแกะตัวอย่างแกะรายละเอียด รวมไปถึงแกะ Easter Egg ต่างๆ ที่มันอยู่ในตัวอย่างนี้มากกว่า ยี่สิบห้า อันนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ฉากแรกเลยนะครับ ฉากแรกที่เปิดมาในตัวอย่างเนี่ยนะครับผมหลายๆคนก็คงคุ้นชินคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าฉากฉากนี้เนี่ยนะครับผมเป็นฉากที่ถูกนำมาจาก Avengers Endgame นั่นเองครับ เป็นฉากในตอนที่ย้อนไปเปลี่ยนไทม์ไลน์ใหม่นะครับผมและกลายเป็นว่าโลกิเนี่ยนะครับผมได้ Tesseract ไป แล้วโลกิก็ใช้จังหวะนั้นตอนที่เขาถูกจับกุมอยู่เนี่ยในการคว้า Tesseract หรือว่า Space Stone ขึ้นมาแล้วก็ใช้พลังของมันในการหนีไป ซึ่งนี่ก็เป็น Easter egg อันแรกนะครับว่าฉากนี้ถูกนำมาจาก Endgame แล้วจากนั้นเนี่ยพอเปิดประตูมิติไปแล้วก็เปิดประตูมิติมาถูกไหมปกติเวลา Thanos warp เนี่ยนะครับผมด้วย Space Stone เนี่ยก็จะเป็นประตูมิติเปิดมาแล้วก็เปิดอีกทีนึง เราไม่ได้เห็นว่าแบบมันเป็นแสงพุ่งอะไรไปตรงไหนนะครับผมมันคือเปิดมาแล้วก็เปิดไปอีกที่นึงเลย เหมือนวาร์ปไปเลยครับแต่ในคราวนี้เนี่ยนะครับผมเราจะได้เห็นฉากการเดินทางของการใช้พลัง Tesseract มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่โลกิเนี่ยเปิดประตูมาปิดไปเนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นว่าเป็นสายพลังพุ่งไปในอวกาศ เหมือนกับการเดินทางด้วยไบฟอสครับหรือไม่ก็เป็นตอนที่เลสเกลเนี่ยได้ใช้ Tesseract ในการเดินทาง ตอนที่เขาเนี่ยได้จับ Tesseract ขึ้นมาในตอนจบของกัปตันภาคแรก และคราวนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าการเดินทางรูปลักษณ์แบบลักษณะต่างๆเนี่ยของการใช้สะพานไบฟอสของแอสการ์ดเนี่ยนะครับผมมันเหมือนกับการใช้ Tesseract เลย แสดงว่า สอง อย่างนี้ต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนนะครับ และโอดินเองเนี่ยก็เป็นคนที่ครอบครอง Tesseract มาก่อนนะครับผมและเป็นคนใช้ไบฟอสเนี่ยเดินทางมาที่โลกในยุคโบราณนะครับแล้วก็เอา Tesseract มาเก็บไว้ ซึ่งตามบันทึกบัญญัติเอาไว้เนี่ยนั่นก็เป็นครั้งเดียวนะครับที่ตัวของโอดินเองเดินทางด้วยไบฟอสมา และตอนที่เดินทางมาด้วยเนี่ยก็มี Tesseract มาด้วย เท่ากับว่าในบางทีนะครับผมพลังของสะพานไบฟอสเนี่ยอาจจะเป็นการดึงพลังมาจาก Tesseract หรือเปล่าก็เป็นได้เหมือนกันครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตที่มันเหมือนกันจนน่าตกใจ ต่อจากนั้นนะครับผมมาที่จุดที่ สาม กันดีกว่าครับ จุดที่สามเนี่ยคือฉากที่โลกิตกลงมานะครับผมซึ่งอันเนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเป็นการเดินทางหลังจากที่เขาได้หนีออกมาแล้วหล่นมาที่นี่หรือเปล่า เพราะหนึ่งเลยนะครับผมจุดสังเกตก็คือตัวของ Tesseract ไม่ได้อยู่กับตัวของโลกิแล้ว อาจจะเป็นไปได้นะครับผมว่า Tesseract อาจจะหลุดมือไประหว่างการเดินทางทำให้โลกิตกมายังมั่วๆที่แบบสถานที่ไหนก็ไม่รู้แบบนี้ครับหรืออาจจะตกไปในห้วงกระแสเวลาก็เป็นได้เหมือนกัน เพราะว่า ตัวของโลกีเองเนี่ยก็เป็นคนที่เดินทางด้วยสะพานไบฟอสหรือเดินทางด้วย Tesseract อยู่หลายครั้ง เพราะฉะนั้นเขาไม่น่าจะลงแบบก้นจ้ำเบ้าลงมาแบบเละเทะขนาดนี้ เขาน่าจะมีท่า landing ที่สวยกว่านี้นะ โดยตัวของโลกิเนี่ยนะครับผมจากการดูภาพรอบข้างเนี่ยมันเป็นทะเลทรายหมดเลยถูกไหมแล้วคนที่มาหาเขาเนี่ยนะครับผมที่เป็นเหมือนชาวบ้านมาเนี่ยนะครับถ้าเราดูตามชุดนะครับผมมันคือชาวมองโกเลียนั่นเองเท่ากับว่าโลกิเนี่ยนะครับผมตกมาในมองโกเลีย แต่ไม่รู้ว่าตกมาในช่วงเวลาไหนด้วยนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาโบราณก็เป็นไปได้เหมือนกันครับอาจจะแทนที่จะเดินทางข้ามจักรวาลเนี่ยกลายเป็นเดินทางข้ามเวลาไปแทน และนอกจากนี้เองในฉากนี้นะครับผมก็สามารถนำไปสู่จุดสนใจจุดที่ สี่ ได้ก็คือ ฉากโลกิตกลงมาเนี่ยนะครับสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับฉากโทนี่สตาร์คตกลงมาในทะเลทรายเช่นกันนะครับผมใน Ironman ภาคหนึ่งหลังจากที่เขาได้สร้างสูตรขึ้นมาเนี่ยแล้วลงลงมาครับอารมณ์มันเหมือนว่าการได้โอกาสครั้งที่ สอง เพราะว่าโลกิเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนเลวมาก่อนถูกไหมครับอันเนี้ยเหมือนเขาได้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ครับเหมือนกับโทนี่ที่เป็นพ่อค้าอาวุธมาก่อน แล้วพอสร้างหุ่น Ironman หนีออกมาได้เนี่ยมันเป็นโอกาสครั้งที่ สอง ที่จะเปลี่ยนให้เขากลายเป็นฮีโร่ครับก็มีหลายคนเนี่ยเอาฉากนี้มาเปรียบเทียบกัน จากนั้นนะครับผมไปจุดสนใจจุดที่ ห้า กันต่อเลย จุดนี้นะครับผมมาใน intro นั่นเองครับที่เป็นรูป Marvel Studio เนี่ยแหละ แต่ก่อนที่จะเป็นฉากสีแดงแล้วเป็นรูป Marvel ที่เราคุ้นเคยนะครับมันจะเป็นเหมือนตัวอักษรโลกิเนี่ยนะครับผม L O K I เนี่ยลอยว่อนไปหมดนะครับผมและตัวอักษรต่างๆเนี่ยนะครับใช้ฟอนต์ที่แตกต่างกันออกไป อารมณ์เหมือนการสื่อถึงพหุจักรวาลของ Marvel หรือ Multiverse ของ Marvel ที่มีอย่างไม่สิ้นสุดนะครับผมมีอย่างมหาศาล มีเยอะมากๆ จนไม่สามารถนับไหว ต่อจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นฉากของลิฟต์นะครับเป็นลิฟต์กำลังเดินทางอยู่ ซึ่งลิฟต์นี้นะครับผมน่าจะเป็นลิฟต์ขององค์กร ที วี เอ นะครับหรือว่า Time Variance Authority ซึ่งให้เปรียบง่ายๆก็คือผู้คุมเวลาของจักรวาลมาเวลนั่นแหละครับ ไปกันต่อที่จุดที่ เจ็ด เลยนะครับผมเมื่อกี้เป็นจุดที่ หก ไปแล้วถูกไหมอันนี้จุดที่ เจ็ด นะครับผมจุดที่ เจ็ด เนี่ยก็คือชั้นของลิฟต์นะครับผมซึ่งถูกคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะเป็นการบ่งบอกถึงชั้นหนึ่งเนี่ยเท่ากับคนที่ดูแล หนึ่ง จักรวาลครับผมแล้วจากนั้นก็จะเป็นความเป็นจริงอื่นๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าตามชั้นของลิฟต์เนี่ยมันจะไม่ได้เรียงเป็นชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ มันจะเป็น เอฟ อี สาม สอง ดับเบิลยู อี แอล เค สาม สาม เอฟ จี แล้วก็จะเป็นเลขอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นตัว สาม ตัวนะครับ ซึ่งอาจจะมีตัวเลขตัวอักษรผสมกันหรือในบางครั้งก็เป็นตัวอักษรอย่างเดียว ซึ่งถ้าเราอ่านกันตามปกติเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าใจได้เลยนะครับผมมันน่าจะเป็นรหัสจักรวาลที่องค์กร ที วี เอ เนี่ยใช้ดูเอานะครับ แต่จากที่ดูมานะครับผมยังไม่มีชั้นไหนที่มีแค่ สอง ตัวนะทุกอันเป็น สาม ตัวหมด ต่อไปเลยนะครับผมจุดที่ แปด ครับ ฉากต่อมานะครับผมเป็นฉากที่โลกินะครับได้ถูกใส่ชุดนักโทษ ที วี เอ อยู่แล้ว แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับผมคอยยืนคุมตัวเขาอยู่ ซึ่งโลกินะครับผมก็ได้คุยกับเขาว่าไอ้ชายคนนี้อยู่ในที่แห่งนี้มานานขนาดไหนแล้ว ไอ้ชายคนนี้นะครับผมปรากฏว่าเขาเนี่ยมีชื่อว่ามอร์เบียส เอ็ม มอร์เบียสนะครับก็ได้ตอบกลับไปว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ เวลาที่นี่นะครับผมเดินไม่เหมือนที่อื่นๆนะครับโลกิก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวแกก็แบบตามทันเองนั่นแหละไปไปคุยกันต่ออะไรแบบนี้ ซึ่งจุดที่น่าสนใจของมันจริงๆเนี่ยนะครับผมคือชื่อของ Morbius M Morbius ครับ ถ้าหากเราย้อนไปดูใน Endgame เนี่ยนะครับผมรูปทรงที่มีชื่อว่า Morbius Strip เนี่ยนะครับก็เป็นรูปทรงที่โทนี่ได้ใช้มาในการที่จะแกะวิธีในการย้อนเวลาไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใน Marvel เนี่ยนะครับผมน่าจะใช้คำว่า Morbius เกี่ยวข้องกับการย้อนเวลาอีกจำนวนมากมายเลยว่าก็เป็นจุดสังเกตไว้ว่าเดี๋ยวมีการ mention คำว่า Morbius ขึ้นมาใหม่เนี่ยในกรณีอื่นๆนะที่ไม่ใช่ สอง กรณีนี้ก็ให้เราคาดเดาไปก่อนเลยว่ามันเกี่ยวกับการข้ามเวลา แต่อันนี้เราจะไม่รวมกับ Morbius the Living Vampire นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกัน ไปกันที่จุดที่ เก้า ต่อเลยดีกว่าครับ ต่อจากนั้นนะครับผมจะเป็นฉากที่เจ้าหน้าที่ผู้คุมเวลาเนี่ยกำลังบุกไปจับคนคนหนึ่งครับ ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยนะครับผมมีลักษณะเหมือนผู้หญิงที่ถือตะเกียงอยู่ และเขานะครับผมก็ได้โยนตะเกียงลงกับพื้นครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็คาดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวร้ายของซีรีส์เรื่องนี้แหละ แต่มันจะเป็นใครกันเลยครับผมซึ่งหลายๆคนก็ดูจากภาพหลุดที่มันออกมาก่อนหน้านี้นะครับทุกคนก็เลยคิดว่าเจ้าคนนี้เนี่ยแหละครับผมมันคือคนร้ายอย่างแน่นอน ตัวโลกิเองนั่นแหละครับ แต่ไม่ใช่โลกิคนที่เราดูนะครับผมมันจะเป็นเลดี้โลกิหรือว่าโลกิร่างผู้หญิงต่างหาก เท่ากับว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นการที่ว่า ที วี เอ เนี่ยนะครับผมต้องไปเอาตัวของโลกิมา เพื่อปราบตัวของโลกิจากอีกจักรวาลหนึ่งที่กำลังปั่นป่วนห้วงเวลาอยู่ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใน comic เองเนี่ยก็มีโลกิหลายรูปแบบให้เราได้เห็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร่างผู้หญิงร่างเด็กร่างผู้ชาย มีหมดนะครับผมร่างคนกงคนแก่มีทุกร่างครับเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในความเป็นไปได้ที่โลกินั้นเป็นผู้หญิง แล้วสร้างความวุ่นวายมากๆจน ที วี เอ เนี่ยนะครับผมต้องมาหาทางหยุดไป ไปดูกันที่จุดที่ สิบ เลยดีกว่าครับ จุดที่ สิบ นะครับผมจะเป็นฉากที่โลกิเหมือนโดนจับมาขึ้นศาลแล้วเราจะได้เห็นกับศาลนะครับผมซึ่งศาลเนี่ยก็จะเป็นคนและเบื้องหลังเนี่ยก็จะมีหน้าสามหน้าอยู่ครับซึ่งจุดที่ สิบ ของเรานะครับผมก็คือไอ้หน้าสามหน้านี้แหละ น่าจะเป็นตัวแทนหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่าที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ Living Tribunal ครับตุลาการสามหน้าแห่งจักรวาลมาเวลครับผมแต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็อาจจะเป็นตามข้อต่อมาได้นะครับผมก็คือข้อต่อมาเนี่ยเป็นไปได้ว่าสามหน้านี้อาจจะแทนจัดหรือว่าแทนผู้ตัดสินของ ที วี เอ เองเลยหรือเปล่า เพราะว่าทาง ที วี เอ เองเนี่ยก็มีจัดของตัวเองแบบ Justice Peace Justice Love Justice Goodwill ครับ ก็มีเหมือนกันนะครับผมก็เป็นไปได้ทั้งคู่อันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะหมายถึงอะไรกันแน่ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยคาดว่าน่าจะหมายถึง Living Tribunal จากนั้นนะครับผมไปดูจุดที่ สิบเอ็ด กันต่อเลยดีกว่าครับ เบื้องหลังโลกินะครับผมในฉากการตัดสินเนี่ยจะมีเหมือนคำเขียนอยู่ข้างหลังครับ ซึ่งหากเราตั้งใจดูดีๆเนี่ยมันก็น่าจะเขียนว่า Time Court นะครับผมหรือว่าศาลแห่งเวลาครับ และถ้ามีเขียนอย่างนี้นะครับผมแปลว่าศาลในนี้เนี่ยมีหลายขั้นหลายตอนนะครับ และนี่ก็เป็นแค่หนึ่งในศาลในนั้น น่าจะมีศาลที่เอาไว้ใช้ตัดสินเรื่องอื่นๆในจักรวาลอีกมากมาย ต่อจากนั้นนะครับผมจุดที่ สิบสองเนี่ยเราจะย้อนไปกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มันอธิบายเรื่อง ที วี เอ อยู่แล้วก็ตัวร้ายอะไรมาก่อนนะครับผมซึ่งหากเราย้อนไปดูตัวอย่างในนาทีที่ หนึ่ หนึ่งจุดสามห้า เนี่ยนะครับผมเราจะเห็นเป็นโลกิแต่งชุดตัวของเขาเองอยู่ ซึ่งอันเนี้ยนะครับผมเป็นฉากที่อยู่ในตึกอเวนเจอร์อย่างแน่นอนนะครับดูจากเงาสะท้อนได้ อาจจะหมายความว่าโลกิเนี่ยได้กลับไปดูชะตากรรมของตัวเองหรือไม่ก็ต้องกลับมายังไทม์ไลน์อื่นในเหตุการณ์เดียวกันเหมือนกันนะครับก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ต่อจากนั้นนะครับผมในตัวอย่างนาทีที่ หนึ่งจุดสี่สาม เนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปรูปปั้น สาม อัน ซึ่งผมคิดว่าหน้า สาม หน้านี้นะครับผมก็น่าจะเป็นหน้าเดียวกับที่อยู่ในตัวของศาลนั่นแหละครับแต่เอามาแค่เป็นรูปปั้นใหญ่ๆนะครับผมและต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นองค์กร ที วี เอ นะครับผมที่มาพร้อมกับอาวุธถูกไหมและอาวุธของ ที วี เอ เนี่ยเป็นกระบองนะครับซึ่งหากเราย้อนไปดูใน Doctor Strange เนี่ยนะครับผมไอของที่มันเกี่ยวกับ Living Tribunal ที่เคยถูก mention ออกมาก็เป็นกระบองเหมือนกันนะครับก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันและ Living Tribunal เนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้าใหญ่สุดขององค์กร ที วี เอ ก็เป็นได้หรือเปล่าครับและนี่ก็เป็นจุดที่ สิบสาม ไปนะครับผมไปดูจุดที่ สิบสี่ กันต่อเลยดีกว่าในฉากที่ยิงมอนิเตอร์ออกมานะครับผมจะมีฉากออกมาเป็นของ สอง เรื่องราวนะครับก็คือ Avenger ภาคแรกเนี่ยตอนที่โลกิแพ้ ซึ่งอันเนี้ยนอกจากจะเป็นฉากจาก Avenger เรื่องแรกแล้วนะครับผมยังเป็นฉากที่ผ่านมุมมองของตาของโลกิอีกด้วยครับเป็นฉาก First Person ผ่านตาของโลกิแต่ในฉากต่อมาเนี่ยนะครับผมจะเป็นฉากแบบ Third Person นะครับก็คือเห็นเป็นท่า pose ของโลกิซึ่งโผล่ออกมาในภาคแร็กนาร็อกนะครับผมหรือว่าจอภาค สาม นั่นเอง ไปต่อกันเลยครับที่จุดที่ สิบห้า จุดที่ สิบห้า เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับจุดที่ สิบสี่ เมื่อกี้เพราะว่าฉาก Avenger เนี่ยก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วถูกไหมครับแต่ฉากโลกิแร็กนาร็อกที่เขายืนโพสท่าอยู่คนเดียวเลยนะครับผมมันยังไม่เกิดขึ้นในโลกิคนนี้ยังไงนะครับเพราะว่าโลกิคนนี้ไทม์ไลน์ของเขาอยู่แค่อเวนเจอร์ภาคแรกเท่านั้นเองยังไม่ไปถึง Thor Ragnarok เลย แล้วทำไมมันถึงมีฉากนี้ออกมาได้ เป็นการโชว์ให้เห็นถึงช่วงเวลาอื่นๆหรือโลกิจากห้วงเวลาอื่นๆหรือเปล่า และหน้าถัดมาเนี่ยนะครับผมก็เป็นโลกิเนี่ยหันมองแบบไม่อยากจะดูอ่ะ ผมคิดว่าทาง ที วี เอ เนี่ยน่าจะเปิดเผยชะตากรรมของเขาที่เกิดขึ้นในจักรวาลหลักให้กับโลกิได้ดู และเห็นจุดจบของตัวเอง จากนั้นไปดูจุดที่ สิบหก กันเลยครับ และมันก็คือชื่อตึกที่หน่วย ที วี เอ กำลังบุกเข้าไปนะครับ ชื่อตึกนี้มีชื่อว่า Roxxcart นะครับ แต่หากเรามามองเทียบกับของใน comic เนี่ยนะครับผมสิ่งที่มันใกล้เคียงที่สุดที่น่าจะเป็นได้ ก็น่าจะเป็น Roxxon ครับ ซึ่ง Roxxon เนี่ยเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับผม และผมก็คาดว่า Roxxcart เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในบริษัทที่เป็นเครือของ Roxxon มานั่นแหละ ก็เป็นเหมือนหนึ่ง Easter egg ที่ refer ถึงสิ่งต่างๆที่มันอยู่ใน comic ไอ้คำว่า Roxxon เองเนี่ยจริงๆก็เคยโผล่มาเป็น Easter egg ใน Ironman แล้วรอบหนึ่งเหมือนกัน ไปกันต่อที่จุดที่ สิบเจ็ด เลยดีกว่าครับ ในจุดที่ สิบเจ็ด เนี่ยนะครับผมเป็นฉากที่ในระหว่างที่หน่วย ที วี เอ บุกเข้ามาเนี่ยนะครับผมก็มีใครบางคนซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น Lady Loki นั้นกำลังดูกล้องวงจรปิดอยู่ครับแต่หากเราดูไปที่กล้องวงจรปิดเนี่ยจะมีกล้องหนึ่งที่อยู่ด้านบนสุดนะครับผมมีหุ่นยนต์อยู่ด้วยนะครับผมนี่อาจจะเป็นการสื่อว่าไอ้ตึกเนี้ยนะครับผมไม่ได้อยู่ในปัจจุบันแต่มันเป็นไทม์ไลน์ของโลกอนาคตครับอาจจะมาจากโลกอนาคตก็เป็นได้และฉากนี้ก็อาจจะเป็นการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในอนาคตอันไกลของจักรวาลมาเวลและต่อมานะครับผมเราไปจุดที่ สิบแปด กันต่อเลยครับมันก็คือฉากที่โลกิเนี่ยนะครับผมเหมือนโผล่ออกมาจากลิฟต์ที่แบบว่าเป็นลิฟต์ว่างเปล่าอ่ะไม่ได้ไปไหนต่อผมคาดว่านี่แหละครับผมคือเครื่องที่หน่วย ที วี เอ ใช้ในการเดินทางข้ามเวลาไปยังช่วงเวลาต่างๆในจักรวาลต่างๆครับ อันนี้หน้าตาของเครื่องย้อนเวลา Time Machine ใน Marvel ที่ใช้กันโดยผู้คุมเวลาเนี่ยน่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ ก็ดูกันเอาไว้ว่ามันดูไม่มีประสิทธิภาพขนาดไหน แต่มันคงจะมีประสิทธิภาพมากๆเลยครับผมแค่เขาทำให้มันดูแบบเท่ๆเฉยๆ ไปกันที่จุดที่ สิบเก้า เลยครับฉากนี้นะครับผมเป็นฉากที่มอร์เบียสนะครับกำลังจะรับของมาจากเด็กคนหนึ่งนะครับผมซึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือภาพที่อยู่ข้างหลังเขานะครับภาพที่อยู่ข้างหลังตัวของมอร์เบียสเนี่ยเป็นเหมือนพระเจ้าแต่มีหัวเป็นปีศาจซึ่งมันอาจจะหมายถึงเมมฟิสโตเจ้าแห่งนรกของจักรวาลมาเวลได้เหมือนกันนะครับผมแต่เจ้าแห่งนรกในมาเวลเนี่ยก็อย่าเพิ่งคิดไปโอ้โหมันคือเมมฟิสโตคนเดียวในมาเวลมีเจ้านรกเยอะมากๆนะครับผมแต่เมมฟิสโตเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ดังที่สุดแล้วก็เป็นหนึ่งในนั้น ต่อจากนั้นนะครับผมจะเป็นฉากที่เห็นเป็นแบบดวงจันทร์แตกนะครับแล้วก็เราจะเห็นกับตัวของเลดี้โลกิที่นั่งอยู่ข้างล่าง ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นดวงดาวหนึ่งในจักรวาลหรือไม่ก็เป็นโลกในอนาคตที่พังทลาย หรือไม่ก็เป็นโลกที่เลดี้โลกิได้จากมา และต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฉากที่โลกินะครับผมอยู่ในโลกที่แตกสลายไปแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นโลกเดียวกันกับที่เลดี้โลกิอยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นไทม์ไลน์หนึ่งที่โลกนั้นแตกออกไปแล้ว แต่ไม่ว่ามันจะเป็นโลกจากจักรวาลไหนก็ตามเนี่ยจุดที่น่าสนใจที่ ยี่สิบ มันอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถบอกได้นะครับผมว่าไอ้ตึกที่มันพังอยู่ข้างหลังโลกิเนี่ยไม่ใช่ดาวอื่นแน่นอนนอกจากดาวโลก เพราะเราจะเห็นตึกอเวนเจอร์ที่พังแล้วนะครับผมอยู่ที่มุมขวาบนได้ครับ อันนี้อะไรครับผมคือเครื่องบอกว่านี่เป็นโลกอย่างแน่นอน แต่จะเป็นไทม์ไลน์ไหนค่อยว่ากันอีกที แล้วก็จากนั้นนะครับผมมาดูจุดที่น่าสนใจจุดที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยดีกว่าครับ ฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากบนเครื่องบินนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นฉากการปล้นเงินครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของโลกความจริง ที่ยังไม่มีใครไขได้นะครับผมถึงตัวตนที่แท้จริงของ ดี บี Cooper และในจักรวาลมาเวลเนี่ยก็เซตให้โลกิเนี่ยแหละครับผมคือ ดี บี Cooper ที่น่าจะข้ามเวลามาทำปฏิบัติการนี้ และจุดที่ ยี่สิบสอง นะครับผมก็คือจุดที่เราไขปริศนาของ ดี บี Cooper ได้ครับ ในโลกแห่งความจริงเนี่ย ดี บี Cooper เนี่ยเป็นคนที่ปล้นเงินมาแล้วก็ขึ้นเครื่องบินไปถูกไหมแล้วจู่ๆนะครับผมเขาก็กระโดดลงจากเครื่องบินแล้วก็หายไปเลยนะครับผมไม่มีใครพบเจอเขาอีก เท่ากับว่าเป็นจอมโจรที่ไม่มีใครจับได้ครับ และในเวอร์ชันของ Marvel เนี่ยนะครับผมโลกีก็กระโดดลงมาจากเครื่องบินจริงๆ และเขาหนีไปได้นะครับผมด้วยการใช้ไบฟอสนั่นเองครับหรือไม่ก็เป็นพลังของเทสแลกที่ทำให้เขานั้นหายไปนะครับผมกระโดดลงมาจากเครื่องบินเนี่ยจู่ๆก็มีไบฟอสพุ่งเข้ามาพาตัวเขาหายไปครับเป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งจากนั้นนะครับผมไปดูจุดที่ ยี่สิบสาม กันเลยดีกว่าครับจุดที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับผมจะเป็นฟอนต์โลกิที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับแต่มันไม่ได้เปลี่ยนมั่วๆครับผมมันจะมีฟอนต์วนๆนะครับซึ่งสามารถเอามา match กันเป็นชุดเดียวกันได้ อารมณ์เหมือนกับเป็นปริศนาของเรื่องนี้ที่โลกิจะต้องไปแก้นะครับผมอารมณ์เหมือนทุกอย่างเป็นรูบิกอะเราต้องแก้ให้ทุกอย่างมันมาตรงกันอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจใครว่างก็ลองไปนั่งดูได้ว่ามันมีฟอนต์อะไรบ้าง ต่อจากนั้นนะครับผมไปที่จุดที่ ยี่สิบสี่ กันเลยครับมันก็คือฉากโลกิกำลังหาเสียงจะเป็นประธานาธิบดีอยู่นะครับผมซึ่งฉากนี้นะครับมันได้เคยเกิดขึ้นในหน้าของ comic ในปี สองพันสิบหก นั่นเองลองดูเทียบกันได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมถอดแบบออกมาจาก comic เลย และในจุดที่ ยี่สิบห้า นะครับผมคือฉากที่โลกิเนี่ยนะครับถูกเพื่อนของเขาเอาอาวุธจ่อมาใส่นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่เพื่อนของเขาหรอก แต่เป็นเกมที่อยู่ข้างหลังเขาต่างหากนะครับผมเกมตู้เกมที่เขียนว่าโพลิเบียสนะครับ เป็นตู้เกมที่เป็นปริศนาในโลกแห่งความจริงเหมือนกันนะครับผมเป็นเกมที่ไม่มีอยู่จริงแต่คนบอกว่ามี แล้วบอกว่าคนที่เล่นเนี่ยนะครับผมจะเกิดอันตรายกับผู้เล่นด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปริศนาบนโลกนะครับผมที่เกิดขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ครับผมแต่ก็ไม่มีใครหาคำตอบได้และนี่นะครับผมก็คือการแกะตัวอย่างโลกิที่น่าสนใจมากๆนะครับถึง ยี่สิบห้า อันนั่นเอง ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ